เอาล่ะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ egg hunt ที่เป็นแบบว่าเหรียญตานะครับทุกคน โอเคครับทุกคนกดเริ่มเลยดีกว่าเนาะ เราจะต้องหาไข่ทั้งหมด 20 อันนะครับทุกคน ไข่รอบนี้เนี่ยจะหาง่ายนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นไข่ที่มีขนาดใหญ่เนาะ โอเคครับทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้เนี่ยผมเจอไปแล้ว 2 อัน 3 อัน ไม่สิ ผมเจอเรื่อยๆเลยครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าไข่มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับทุกคน แล้วมันก็ได้ มันไม่ได้แบบว่าไปซ่อนที่ไหนไกลเนาะ โอเคครับทุกคนไป ผมว่าจริงๆคลิปนี้เนี่ยคือผมไม่จำเป็นต้องสอนก็ได้มั้ง แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปในตัว <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อเนาะ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะเจอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมพลาดไอ้ไข่นั้นไปได้ไงเนี่ย ไอ้ไข่ที่มันอยู่บนน้ำพุ <laughs> โอ้ย จะว่าไปนะครับทุกคน ตอนที่เรารับ quest เนี่ย เราก็รับตรงนี้เนาะ ทำไมเราไม่เห็นวะ สงสัยจะเป็นคนแบบว่าสายตายาว ตรงนี้ก็มีแล้วนะทุกคน สไลเดอร์เนาะ
นี่แน่
เฮ้ย อะไรกันไอ้เขียวไปแอบอะไรตรงนั้น
ว้า แอบไม่เนียนไปทำไม
ได้7อันแล้วครับทุกคนตอนนี้เนี่ย แล้วดูเหมือนว่าจะได้เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะตอนเนี้ย
อ๋อก็มันง่ายขนาดเนี้ยโอ้ยไอ้นี้
อีสีม่วงเกือบไปแล้ว ฉันเกือบมองไม่เห็น แต่ไม่เป็นไรครับทุกคน มันก็ไม่รอดอยู่ดี <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน ก็จะบอกทุกคนก่อนนะครับว่า Tapthai เนี่ยไม่ได้แบบว่าแค่มาเก็บไข่ใน Brookhaven อย่างเดียวนะ จริงๆแล้วคือ Tapthai ก็ไปทำอีเวนต์ของ Mimic ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากดูของ Mimic นะครับทุกคน Tapthai ก็อัปโหลดวิดีโอไปแล้วเนาะ ไปเช็คได้เลยครับทุกคนในหน้าช่องเนาะ
ได้มา12อันแล้วครับทุกคนตอนเนี้ย
อันที่13ครับทุกคน อยู่ด้านหลังเนอร์เซอรี่เนาะ แล้วก็อันนู้นโอ้โห
โอ้ยเห็นมาแต่ไกลเลย โธ่เอ้ยไอ้นี่ก็ไม่เนียนไม่มีใครเนียนสักคนหนึ่งเลยอ่ะพูดตรงๆนะ
ถ้าสังเกตดีนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันมีขอบ barrier สีแดงเนี่ย ไอ้เจ้าขอบ barrier สีแดงเนี่ยคือเหมือนเป็นการกำหนดขอบเขตว่าไข่มันไปสุดแค่ตรงไหนนะทุกคน ทำให้เราเนี่ยหาได้ง่ายขึ้นเนาะ คือเหมือนกับว่ามันทำให้เรารู้แหละว่าไข่เนี่ยมันอยู่ในโซนไหนบ้างอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลนะทุกคน มันก็ง่ายแหละอันเนี้ย เผลอๆนะคือมันง่ายกว่าอันที่เป็นระดับ hard อีกอะ ไม่สิ ง่ายกว่า medium ด้วยซ้ำอ่ะทุกคน
18ครับทุกคน18แล้ว
ตอนนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่2อัน โอเค เหลือแค่อันสุดท้ายแล้วครับทุกคน ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ย อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับทุกคน ต่อไปจะขี่รถไปแล้วกันเนาะ
เฮ้ยบึ้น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  ความเร็วสูงสุดแล้วตอนเนี้ยไอ้เจ้าไข่สุดท้ายเอ้ยไม่รอดหรอกว้ายตายแล้วก็ขี่รถมาแล้วทำไงดีเนี่ยไม่จะเก็บไส้ดี
โอเคครับทุกคน challenge ลดรูปร่างหน้าตาประหลาดเนี่ย ก็ถือได้ว่า unlock เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตารถที่เราได้จากการเก็บไข่ครับทุกคน
หุย มันดูแปลกแฮะทุกคน
ใช่ครับทุกคนมันดูแปลกมากเลยเนาะ เฮ้ยแต่มันโดยรวมมันก็สวยอยู่เนาะ สามารถที่จะปรับความเร็วได้ปกติอยู่เนาะ
โอ้มันลอยอ่ะทุกคนมันลอย
ใช่แล้วครับมันลอย โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Tapthai ก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่น Events The Hunt ของ Brookhaven ที่โรบอกเป็นคนทำขึ้นให้ทุกคนดูกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ Tapthai ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบ๊ายบาย